สวัสดีครับ The Gadget Life วันนี้เราจะมาพบกับตัวคลิปพิเศษเรานะครับ เป็นคลิปของเรื่องเคส แต่ว่าเคสตัวนี้มันไม่ได้เป็นแค่เคส แต่มันมีฟีเจอร์ทำให้เจ้า Z Fold 3 เนี่ยรองรับ S Pen ด้วย เพราะฉะนั้นที่มากับปากกาตัวที่เป็น S Pen ตัว Fold Edition นะครับ ตรงหัวนี้จะเห็นว่า Samsung เขียนอยู่เนาะ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Fold Edition นะครับเนาะก็จะเขียนด้านนี้ อาจจะไม่ชัดนิดนึงเพราะว่าผมใช้เลนส์ Ultra Wide นะของ Note 10 Plus ซึ่ง Ultra Wide เนี่ยเวลาโฟกัสมันจะโฟกัสได้ไม่มากเท่าเลนส์ปกติ เพราะว่าระยะที่ผมถ่ายตรงนี้มันค่อนข้างจะใกล้นะครับ อันนี้ขอโทษทีนะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์อื่นๆเติมเราก็ใช้กล้องมือถือในการถ่ายกัน คราวนี้เนี่ยพอมาถึงเรื่อง S Pen ก็จะมีหลายคนถามว่าใช้ปากกาของ Note 10 Plus ได้ไหมใช้ปากกาของ Note ตัวเก่าได้ไหม คุณลองดูใช้ปากกานะครับคนละเรื่องกันเลยนะ ปากกาของตัว Fold Edition หรือว่า S Pen Pro ตัวใหญ่กว่านี้ก็แท่งใหญ่กว่านี้ แล้วก็ปากกาของ S Pen จะเล็กกว่า S Pen ตัว Galaxy Note นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้ามาเทียบหัวกันเนี่ยคุณจะเห็นว่าหัวมันต่างกันเห็นไหมผมจะวางตรงนี้นะ หัวมันใช้ต่างกัน ซึ่งไซส์เนี้ยเป็นหัวที่เขาทดลองวิจัยมาแล้วว่ามันจะมีสปริงตรงเนี้ยที่จะกดเข้าได้มากกว่า ซึ่งปากกาของตัว Note หรือของ S22 Ultra เนี่ยมันจะไม่มีสปริงเข้ามาตรงนี้ ซึ่งเวลาเราเขียนแล้วกดลงไปเนี่ยจะทำให้จอของตัวนี้ครับตัว Fold หรือว่า Flip เนี่ยมันแตกนะเพราะว่าตัวจอของ Flip เนี่ยเขาเป็นจอลักษณะที่เรียกว่า foldable ซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าคือเนี่ยมันจะอ่อนๆนะครับพร้อมพับได้นั่นเองมันคือจอเดียวที่พับอยู่ตรงนี้ครับทำให้เขาต้องวิจัยตัวใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นปากกาของ Galaxy Note เก็บไปเลยนะครับไม่ต้องใช้นะขอย้ำนะอย่าใช้ถ้าใช้แล้วจอแตกจอเสียหายผมไม่รู้เขารับเคลมหรือเปล่านะเพราะว่าใช้ผิดวิธีนะครับเก็บไปก่อนเลยเนาะโอเคพอเคสตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมปากกาซึ่งหลายๆคนอ่ะซื้อเคสตัวนี้พร้อมปากกาที่มีโฟลด้วยผลที่ต้องการจะใช้ S Pen Fold Edition จริงๆนะอันนี้เข้าใจเลยว่าทำไมมันขายคู่กันเพราะว่าถ้าขายปากกาอย่างเดียวเคสก็ขายไม่ได้อันนี้พอเข้าใจต่อมาคือเคสตัวนี้มันจะมีฟีเจอร์ในการเก็บปากกาด้านข้างตรงนี้ซึ่งทำให้เวลาใส่เข้าไปกับมือถือเนี่ยก็จะพกง่ายขึ้นอันนี้ผมขอไม่ใส่นะเพราะว่าใส่แล้วมันจะหนักก็จะพกง่ายขึ้นแล้วก็รางตัวนี้สามารถจะถอดได้ซึ่งถอดเข้าถอดออกได้ไหมได้แต่ว่าพอถอดออกมันจะมีร่องตรงนี้คุณก็ต้องระวังว่าอย่าให้อะไรเข้าไปนะเพราะว่ามันอุดตันแล้วมันจะเรื่องใหญ่นะครับต่อมาถ้าเกิดใช้งานลักษณะทั่วๆไปเนี่ยผมขอยกมือถือออกก่อนตัว S Pen เนี่ยมันหลุดง่ายมากคุณดูนะผมแค่นิ้วลูบนะตรงนี้นะไม่ทำอะไรนะนิ้วเดียวนะเห็นไหมว่าหลุดง่ายมากอันนี้ใช้งานไม่เท่าไหร่เอง 2-3 เดือนเองเนี่ยหลุดง่ายมากไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายถ้าใส่กระเป๋ากางเกงผู้ชายผมว่าไม่น่ารอดผมว่า 2-3 วันไม่น่ารอดปากกาน่าจะหายเพราะว่ามันจะมีร่องแค่ร่องนี้ร่องเดียวในการเบรกหัวปากกาเพื่อไม่ให้หลุดแล้ววัสดุที่เขาอาบในนี้เป็นวัสดุคล้ายๆผิวอาบยางกึ่งลื่นกึ่งมันน่ะคล้ายๆเหมือนกล่องกระดาษที่อาบเป็นผิวพลาสติกมันๆน่ะแต่ไม่ถึงกับเงาอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแล้วคราวนี้ไอตัวสไลด์รางสไลด์ตัวนี้เขาจะมีจุดล็อกอีกจุดเดียวเหมือนกันก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุดตรงนี้อยู่ตรงนี้จุดเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นรางโอกาสหลุดไหมผมว่ารางโอกาสหลุดมันยากเพราะว่าสไลด์มันยาวเนาะถ้าเกิดจะหลุดเราน่าจะรู้ก่อนแต่ว่าปากกามันน่าจะไปก่อนแล้วก็เหลือแค่รางไว้เพราะฉะนั้นใส่กระเป๋ากางเกงไม่ work นะครับบอกเลยนะถ้าใช้เคสนี้แต่ว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่ปกป้องตัวสันเครื่องมือถือดีที่สุดเพราะว่า มันหุ้มขอบตรงนี้ไงแล้วก็เวลาจับเนี่ยถ้าเกิดมีรางเนี่ยมันจะฝืดมือกว่าเพราะว่าเคสหนังมันจะลื่นเนาะแล้วผู้ชายผิวจะมันๆพอมาเจอตรงนี้ที่อาบยางมันนิดนึงอ่ะมันจะหนืดขึ้นมาหน่อยซึ่งอันนี้ผมชอบ feel นี้นะแต่ว่ามันก็อันตรายนะครับคราวนี้ผมหยิบปากกามาละกันอันนี้จะพูดเรื่องปากกาเนาะเรื่องเคสผมคิดว่าน่าจบละไม่มีอะไรอีกเพิ่มเติมแล้วก็เคสตัวนี้อ่ะเพิ่มเติมก่อนที่จะหยุดวางเคสนะก็มันจะเปิดช่องด้านบนนะคือด้านบนเนี่ยจะไม่หุ้มตัวขอบบนเลยจะหุ้มเฉพาะขอบล่างทั้งหมดแล้วก็เว้าตัว finger scan ปุ่ม power ตรงนี้ไว้ซึ่งจะต้องระวังเพราะว่า Flip กับ Fold เป็นปุ่ม power แบบนี้นะครับที่จะใช้การสแกนที่ขอบด้านข้างเท่านั้นก็คือจะไม่สามารถไปบังเขาได้ก็คือต้องเว้าหลบเขาอะเพราะว่ามันสแกนตรงนี้นะครับโอเคเนาะโอเคเคสก็ประมาณนี้นะครับด้านล่างก็ปิดเพราะฉะนั้นเคสตัวนี้มันตอบโจทย์แค่บางอย่างนะกรณีคุณต้องการจะถ่ายแล้วต้องการให้มันโชว์จอหน้าด้วยถ่ายรูปให้แฟนผมว่าเคสนี้ไม่ตอบโจทย์ก็ต้องหาเคสที่มันแยกชิ้นแต่ถ้าแยกชิ้นก็ต้องระวังเรื่องของตัว hinge หรือตัวบานพับตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นรอยง่ายโอเคขอเปิดจอเลยแล้วกันจอใหญ่เลยนะครับจอนอกไม่พูดละอาจจะมีรอยนิ้วนิดนึงนะขอโทษทีนะเพราะเมื่อกี้เราลองเล่นมาละคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยจะถ่ายรูปนะครับผมเปิดกล้องแล้วนะแล้วก็เปิด photo คราวนี้ผมขอถ่ายรูปปากกา S Pen เห็นหมดไหมอ่ะหมดอ่ะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่ใช้ S Pen ประจำใน Galaxy Note นะครับคุณจะชอบใช้เอา S Pen เนี่ยมาจิ้มใช่ปะพอจิ้มปุ๊บคุณก็จะมาแต่งรูปผมจะลองแต่งรูปนะถ้าใช้ S Pen มันจะคล่องตัวมากเดี๋ยวแต่งให้ดูโดยการลบปากกานี้ออกก็ได้หรือจะเขียนก็ได้อ่ะเขียน S Pen เห็นไหมว่าเขียนง่ายแต่ถ้าเกิดเราลากนิ้วนะสมมุตินะลากนิ้วโอ้โหอันนี้ลบแบบทั้งหมดนะมันสามารถเลือกลบได้เนี่ยดูนะลายมือเห็นไหมมันจะใหญ่แต่ถ้าเกิดเราเขียนดีๆหน่อยนะเขียนดีๆหน่อยคือยังไงอะมือเราก็ใหญ่อะขนาดใช้ดินสอใช้ S Pen มันยังไม่ขนาดนี้เลยอะลบใหม่ลบใหม่ลบใหม่เห็นปะความคล่องตัวต่างกันมากแล้วการอ่านออกเนี่ยคือต่างกันมากถึงแม้จะลายมือผมจะเกือบดีนะครับลายมือไม่ได้แย่นะเกือบดี โอเคสมมุติว่าจะลบเจ้าปากกานี้ออกเราก็ใช้สามารถจะใช้ตัวนี้ได้จุดๆนะครับขวามือนะเห็นเนาะแล้วก็ Object Eraser ถ้าใครไม่รู้ก็ลองใช้ดูนะแล้วเขาจะมีฟีเจอร์อยู่2ตัวก็คือตัวแรกเนี่ยสามารถจะ remove object ได้ก็คือ remove แท่งนี้ออกไปได้เลยหรือ remove ตัวมุมหรือว่าตัวแสงสะท้อนนะผมขอ remove ตรงนี้กันกดไปที่ตรงนี้ถ้าเกิดบางตัวเนี่ยมันกดไม่ได้ก็ไม่ต้องกดก็คือใช้วงเอาเขาจะก็สามารถที่จะ remove ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หายละแต่มันจะเห็นเงาใช่ปะเห็นเงาว่าทำยังไงต่อเรากด done ไปก่อนเดี๋ยวลบอันนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวมันจะทำยากเสร็จปุ๊บกด save ไปเลยครับ save ปุ๊บเขาจะจำแล้วว่าภาพนี้คุณเคยแก้นะเขาจะรู้ของเครื่องเขาถ้าเกิดส่งไปเครื่องอื่นผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้หรือเปล่านะถ้าซัมซุงด้วยกันจะรู้น่าจะรู้แหละแต่ว่าถ้าเกิดยี่ห้ออื่นไม่น่ารู้แล้วก็จุดๆเหมือนกันแล้วก็ตัว Object Eraser เหมือนกันแล้วคุณก็ขอแก้หน่อยละกันตรงเนี้ยวงไปเลยซึ่งถ้าไม่มี S Pen ทำงานยากแน่ๆเห็นไหมว่ามันเนียนขึ้นถึงแม้ว่าตรงเนี้ยผมขอซูมมันจะไม่เป็นลายไม้เหมือนของจริงแต่มันดีกว่าที่จะไม่ลบใช่ไหมถ้าเกิดสมมติไม่ลบออกไปมันจะเห็นเป็นเงาต่อมาจะมีมุมตรงนี้อีกนะอันนี้เราทำแล้วใช่ไหมกด done ไปก่อนครับแล้วก็ทำใหม่ต่อ Eraser เหมือนเดิมเราขอ Erase Shadow ออกเห็นไหมครับ เนี่ยกลายเป็นโต๊ะลายไม้ธรรมดาที่ไม่มีวัตถุเลย แล้วภาพนี้เราใช้อย่างอื่นต่อได้ อ่ะ นี่ยังไม่จบเนาะ เรายังมีมุมแสง reflection ใช่ปะเราเซฟไปแล้วเรากดทำใหม่ต่อครับ กดจุดๆต่อ แล้วกด object eraser กด erase ตัว reflection ออกไหมไม่ออก ก็น่าได้แค่นี้ละมั้งอ่ะลองดูอีกรอบนึงเนี่ยดีสุดละ ถือว่าโอเคไหม แล้วคุณก็เซฟ done แล้วคุณก็เอาไปใช้ ซึ่งมันสามารถที่จะแก้ได้นะ สามารถที่จะแบบแก้ไขปุ๊บแล้วกด revert ตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้กลับไปสู่ภาพเดิมได้นะครับ อันนี้อย่างแรก อย่างสองต่อมาคุณจะ เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นฟีเจอร์ทุกอย่างนี่ครับไอคอนนี้ ไอคอนนี้จริงๆ มันไม่ใช่จริงๆอ่ะมันอยู่ใน Air Command หรือ Air Action มาก่อนของ Galaxy Note แหละ แต่ว่าด้วยความที่ S Pen ตัวนี้เป็น S Pen Fold Edition นะครับ ตรงนี้เนาะเขียนว่า Fold Edition ไหนแล้วล่ะ อ่ะเนี่ยที่เป็นของ Galaxy Z Fold นะครับ ก็มันจะใช้งาน Air Command Air Action ไม่ได้ Air Command Air Action คืออะไร คือที่มันลากนิ้วเป็นไม้กายสิทธิ์ซ้ายขวาซ้ายขวา หรือว่ากดปุ่มตรงเนี้ย กดปุ่มตรงเนี้ยเพื่อให้กลับกล้องหน้ากล้องหลัง อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ว่าถ้าเกิดเปิดกล้อง แล้วผมเอาวัตถุเข้ามาเหมือนเดิม S Pen นะ เราขอถ่ายรูป ผมกดได้ไหมดูนะ ไม่ได้ เห็นไหมทำไม่ได้ แล้วถ้าเกิดภาพนี้ล่ะ เราจะขอ swipe ได้ไหม กดปุ๊บซ้ายขวา กดปุ๊บซ้ายขวา ไม่ได้เห็นไหมก็คือฟีเจอร์พวกนั้นไม่ได้ แต่สิ่งที่ยังมีอยู่คืออะไร คือตรงนี้ฟีเจอร์ตรงนี้ คือเรียกว่าอะไรเดียฟีเจอร์ที่ปากกาเข้าใกล้อ่ะเข้าใกล้เข้าใกล้เครื่องอ่ะมันยังมีอยู่คือชุดเนี้ยไม่ว่าจะ Live Message AR Doodle Translate Pen Up อะไรพวกเนี้ยก็ยังมีอยู่ คือเป็นฟีเจอร์สมัย Galaxy Note FE Note 8 Note 8ทำได้ยังอ่ะ8ทำไม่ได้มั้ง9มั้ง9น่าจะเป็นรุ่นแรกที่ปากกาเป็นชัตเตอร์ได้ ซึ่งใช่ป่าวะเออ น่าจะ 9 แหละ เออ นั่นก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมก็ในการลากนิ้วไม้กายสิทธิ์ในการเรียกว่าอะไรอะสลับกล้องหน้ากล้องหลังหรือเป็นชัตเตอร์อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ใน S Pen Pro Edition เท่านั้น ซึ่งก็จะแพงกว่านี้แล้วก็ด้ามจะใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าเกิดปากกาตัวนี้ก็สามารถจะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน สมมุติว่าไม่อยู่หน้านี้แล้วเราไม่เห็นไอคอนนี้ทำยังไง ก็ไม่ยากครับ คุณก็กดปุ่มตัวนี้เข้ามานะ ปุ่มปากกาเนี่ยเห็นไหมเข้าใกล้จอเขาจะโผล่ขึ้นมา โดยที่คุณไม่ต้องมาสนใจว่าคุณจะใส่เคสหรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ใส่เคสอยู่ เห็นปะแสดงว่าการตอบสนองเขาอ่ะเขามีตัวเรียกว่า nearby ตัว device ในการตรวจจับปากกาอยู่ละ แต่ว่ามันไม่ได้มี action air command อะไรประมาณนั้น คราวนี้คุณบอกว่า เฮ้ย จริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ่ะเราลองดูนะครับ ผมลองเข้าไปที่ advanced feature นะ แล้วก็เข้าไปที่ S Pen นะ จะเห็นรอยนิ้วเยอะหน่อย ก็ Action เห็นไหมว่าเขาบอกว่าไม่ได้ ต้องใช้ S Pen ตัวใหม่ ก็ S Pen pair ลอง pair ดูได้ไหม เขาบอกว่าต้องใช้ S Pen Pro เท่านั้น แล้วก็ปุ่มตรงนี้ ก็เห็นว่ามันก็ใช้งานไม่ได้จริงๆอะแหละ ในเรื่องของตัว Air Command Action ที่เคยมีอยู่ใน Samsung Galaxy S22 Ultra Note ทั้งหลายแหล่ตั้งแต่ Note 9 ขึ้นมานะครับ แต่ว่าปากกาตัวนี้มันเทียบเท่า S Pen ในตัว Galaxy Note 5 Note 7 Note FE Note 8 ประมาณนั้นเนาะถามว่าพอไหม ผมว่าพอ แล้วว่าการใช้งานทั่วๆไป สามารถจะคุมข้อความอะไรพวกนี้ได้สบายๆ ตกแต่งภาพได้สบายๆแล้ว แล้วก็ถ้าถามว่าต้องขยับไป S Pen Pro หน่อยไหม ก็ถ้า S Pen Pro เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างที่ว่าคุณมีแท็บเล็ต Samsung อยู่แล้ว หรือมีมือถือ Samsung ที่เป็น Galaxy Note Galaxy S22 Ultra อยู่แล้ว คุณต้องการสลับระหว่างปากกาปกติกับปากกาตัว Fold เนี่ยก็สลับได้เลยในแท่งเดียวกันคือ S Pen Pro ตัวนั้นนะแต่ก็ต้องสลับนะ ถ้ามาใช้ตัว Fold แล้วคุณไม่สลับจอพังนะครับเพราะว่าการรองรับปากกาเนี่ยมันจะมีต้อง มีสปริงในตัว soft แรงตรงนี้เพิ่มเติมด้วยเนาะอันนี้ก็รายละเอียดเพิ่มเติมในการใช้ปากกาตัว S Pen ตัว Fold Edition นะครับของ Galaxy Z Fold 3 แล้วก็ Z Fold 4 เป็นเหมือนกันเลยนะไม่ต่างกันมาก ส่วนเคสตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับปากกา Fold Edition นะถ้าใครจะหาซื้อแยกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่มี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะซื้อแบบที่เป็นเซตเนี่ยที่ศูนย์มีขายแล้วก็มือ 2 ก็มีเยอะแยะเลย ถ้าคุณซื้อ Z Fold 4 มา แล้วคุณบอกว่าคุณต้องการแค่ปากกา แล้วคุณไม่ต้องการเคส ผมว่าก็ไม่ยากนะ คุณก็ซื้อของ Z Fold 3 มา แล้วคุณก็เอาปากกาเนี่ยของ Z Fold 3 มาใช้กับ Z Fold 4 แล้วคุณก็ซื้อเคสอื่นเพิ่มเติมที่มันเหน็บปากกาได้นะก็มีเยอะแยะในตลาดแล้วก็มีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เลย ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ